ดีค่ะจาก ไอ ดี ร้านของเล่นนะคะ แต่ก็ขออภัยเสียงด้วยนะคะ กดตามลูกศรค่ะ กดไปตามนี้เลยนะคะ กดตามนี้ค่ะ แล้วก็กดไปตรงนี้ค่ะ อันนี้วิธีใส่ ไอ ดี นะคะ แล้วก็กดไปตรงนี้ค่ะ เขียนตามภาพต่อไปนี้ค่ะ
เปรียบมากกับคนที่เรียนมาแล้ว เพราะว่ามันมันจะยิ่งจำเป็นขึ้นเรื่อยๆ คนไหนที่ จบในตัวได้จะได้เปรียบ อย่างนี้ตาวันนี้เป็นต้น
โอเค เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดตรงโอเคสีชมพูตรงนี้เลย
เพลงวันนี้
แล้วก็กดไปรอตามเวลาตรงนี้นะคะ ต่อไปก็ขึ้นรถหนีเลยนะคะ
รายละเอียดได้ดี
บางครั้งเราอาจตะโกนหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องกลัวอยู่นะคะ ไปถึงหน้าวัดแล้ว อ่ะ เห็นแล้ว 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 นั่นไง ตรงนั้นไง อ่า นี่ไง ตรงนี้เลยนะคะ ไปตามลูกศรที่เขาชี้ให้นะคะ แต่เราไม่มีลูกศรนะ เพราะเราอยู่ใกล้
เข้าใจอย่างหนึ่งว่าธรรมชาติของกีตาร์นี่ถ้าถ้า
อ่า นี่ประมาณนี้นะคะ ก็น่ารักใช้ได้ ว้าว
แบบก้อนน้อย
อ่า เข้าไป
เวลาออก
เปิด อุ๊ย น่ารัก
ด้วยแบตเราก้อนเล็ก
อยากได้ของเล่นตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ เครื่องเล่นดนตรี ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ก็น่ารักชิมุเลยอุนะคะ อ่ะ ก็ลองไปใช้ดูนะคะ น่ารักมาก โอเคนะคะ เสร็จแล้ว